วันที่23มิถุนายนพุทธ,ธศักราช2568เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้านางสาววันิาพาบุตรม,มาศขอถวายเสียงสวดสัพยาบุพระสุรพระระิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมะปูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกรูปปรบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้ม,มีสมาธิจดจ่อในอาาัคระพยัญชนะเดประุนนวระสวดแต่งต่อเน,น,นืาอด้วยเธอ บทที่หนึ่งบทสวดชุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัปราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมุนีราชสาสุนันตุสักโมขะังสักเเคกาเมจรูเปกรีสักระตัดเถริทวิเเวิมานีทีเประเทริจแคมีตรุกนนคาแห่งในเเคหาวัตตุมเหตเกเตรุภมาจจยันตุเทวาชราถัลวิสมียักขะคันพันพานาคาติทันตาสันติเกยมุนีวรจนนาสาธะโมเมสุนันตุธรรมสวรรคารวยยัมปตันตาธรรมสวรรคารวยยัมปตันตาธรรมสวรรคารวยยัมปตันตาบทที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้านั่งโมตสัพพะคาวตัวอร่าตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนั่งโมตสัพพะคาวตัวอร่าตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนั่งโมตสัพพะคาวตัวอร่าตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรนกขมพุทธังสรณังกฉามิธรรมังสรณังกฉามิสังฆังสรณังกฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังกฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกฉามิตาติยัมปิธรรมังสรณังกฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกฉามิ บทที่สี่บทสวดสัจจะกริยาคาถานัตถิเมสวรนังอัญญังพุทโธเมสวรนังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะสุทิเมโหตุสัพพธานัตถิเมสวรนังอัญญังธรรมโมเมสวรนังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะสุทิเมโหตุสัพพธานัตถิเมสวรนังอัญญังสังโฆเมสวรนังวะรังเอเตนะสัจวะเชนะสุทิเมโหตุสัพพธาบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพะขวาสัพเกสุวิหารติกะปิลวัตตุสมิงมหาวันเนมาตาพิปุสังเคนะสาติปจัมเต เทวตาเยปีนัสนิพฤตตาหองติพคะวันตังทัสนายยะพิโุสังคันจะอัตุโคจตุนาสตาวัสไาไิญารังเทวานังเอตตาทั้หสวศีไอยังโคสพักขาวาสเกสุวิหารติกัปิุรวัตถุสมีมหาวันเนวมหาตาพิโุสังเคณัสตินประจมนาเตหิพิโุสเตหิสเปหิวารันเตหิทัสาเห็นจะลกาธาตุเห็นเทวตาเยปีเยนัสนิพฤตตาหองติพคะวันตังทัสนายยะพิโุสังคันจะยันุนัมายันติเยนัพคาวาเตนุปสังค์มาเยนัอุสุประสงคมิตาวะก็ พระขวัตโตสันติเกอิปัจเจกขคาถาภาเสยามาเตีโพตาเทวตาเสยเสยถาปินามาพุรวาปุริโสสัมมชิตังวาภาหังภาษาอายะภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเฉยะเอวะเมวะสตาวาเสสุเทเวสุปราหิตาพระขวัตโตปุระโตปัตุระหังสุอาตโพตาเทวตาพระขวันตังพิวาติตวาเอกามมนตาถังสุเอกามมนตาติตาโพเอกาเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาตังอาพาสยมหาสัมมายโยปวรณะสัมมิเทวกายาสัมฆะตาอาฆตามะหะอิมัง ธรรมะสัมมาญาณทักตายะวะปราชิตาสังขติอัตโผอปราเทวตาพคาวะโตสันติเกอีมาคาถังอภาสิตัตตะับพิโวโสมาธาหงสุชิตตังอตโนชุปามะกลางสุสารถิวะเนตานิฆัติเจตวะอินทริยาระคันติมัติตาติอัตโผอปราเทวตาพคาวะโตสันติเกอีมาคาถังอภาสิเจตวะขีรังเจตวะปรีฆังอินทักขีรังอุหจแมะเมชาเตจ่ารันติสธาวิมาลาจักขุมะตาสุขุมตาสุสุนัคาติอัตถโผอราเทวตาพคาวะโตสันติเกอีมาคาถังอภ เยเกจิพุทธังสรดังคตาเสนาเตคมิสันติอปยปุมิภายาปุมิสังเพหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัตถโขพควาพิคุอัมเตสีเยปุเยนะพิคเวทัสาวโลกธาตุสุเทวตาสันิริตาหังติตถาคตังทัศนายะพิคุสังคันจายปิเตยพิคเวอาเหสุงอติตามตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติภควันตานังเอตัปรมาโยวะเทวตาสันิริตาอาเหสุงเสยถาปิมายหังเอตารเหิเยปิเตยพิคเว พระเวสสันติอนาคตมัฏฐานาอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะขวันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสมนิปติตาพระเวสสันติสยยถาปีไมยห่างเอตาระหิยอากิคิสสามิภิกขเวเทวตายานังนามานิภิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิจางสุนารถาสุการมานะปุโรถาปสิสามิติเอวันปติติโกเตภิขุพัขวะโตปจารสุลสงพัควาเอตัม เอวันพันเตติโกเตพิโคภะขวะโตปัจัตสุสงงภะขวาเอตตทัตโจรศิลวกกมโนกัสสามิยะถภุมมะทัตตะสิตาเกสิตาขีริคะปารามหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวสันดีนารมหาสันสะพุนโนโธทาธรรมนัสาสุทาวิปัสสนานาวิราปิญโญปัญจัสเติเกตวะวเนกคติโวะตถเวตตโตอมัตตยิสัทธาสาวกเเคสชนะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาตพิโกโวเตจัตตะกมะกรุสตวาพุทธัสสสนาเตสานปาตุระหูยานะอมนุสสามารถทัศนางจัต Apke nan sa ta matak pong sa asat ture sa tang eke sa sa na amnu sa mana ta sung apke nan ta matak pong sa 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 pa pa ta ang nguton sa sa pang. Apin jaya wawa kita wana tsakumata to amma tehi sa ta sa wakke sa anu ka สตสาสายยะขาพรมากบิลวัฏทะใบที่มันตัวชุดจิมันตัวนับวันตัวยีสังสินโนมธัมมานาพิกามุคพิพุนาสมิติว่านางชัศาสหายวิมารตายะขานารตะวันนิโนอีที่มันตัวชุดจิมันตัวนับวันตัวยีสังสินโนมธัมมานาพิกามุคพิพุนาสมิติว่านางอิเจเตสศรสาสหายยะขานารตะวันนิโนอีที่มันตัวชุดจิมันตัวนับวันตัวยีสังสินโนมธัมมานาพิกามุคพิพุนาสมิติว่านางเวสามิตรตาปัญจสะตายะขานารตะวันนิโนอีที่มันตัวชุดจิมันตัวนันตัวยังสนโมมมมทนนนาาาาิิิุพะตว กุมพิโรธและชโยกเวรปุราสันนิเวสน์นิบปีโยนาสตตาสานสังยาานาปิยิปุราสติกุมพิโรธและชักให้โกสก็ข้าสมิตริงว่านปุรพลินมจัตทิสังราชาทัตารัตโทภาษาสติคันธรรมนาทิปฏิเสมาราชายะสังสิโสปุตตปิตัสสะพ่อโวอินขันามันภะไรที่มันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมมานาภิตตมงภิกขนาสมิตริงวนังทักขินาจัติสังราชาวิรุฬหโหตตาภาษาสติกุมพันธนาทิปฏิเสมาราชาสังสิโสปุตตปิตัสสะพ่อโว อิทธนัมลาหันภลายที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตยสันสีโนมุทธมานาภิกขามุงพิคนาสิมิติงวะนังปัจจิมัจฉดทิ่สองราชาวิโรปโคปัสสตินะขานาทิปติมหาราชาอสัจสุปุตตาปิตาสะพวิโยนันนามันภลายอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสันสีโนมุทธมานาภิกขามุงพิคนาสิมิติงวะนังปุตตราชัทิ่สองราชาปูเวโรตปัสสติยะขานาทิปติมหาราชาอสัจสุปุตตาปิตาสะพวิโยนันนามันภลายที่มันโตชุติมันโตวันละวันโตยศสมินโน ปุรมาทสามตารตโตักินนวิโรภปจมนวิโรปโภกุเวกเวโรตรัสันจรเตมหราชสมนตาตรทีสาทันตลัมมนาังสุวัเนกปวัตเวมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิคาสถามายาปุเตทุเวเตุวิปุจาวิปโตสาหังจันทนกามาเสโทจักินกันทุนิธรรทุจัปะาทุโอหยุจวสุจมาตริจิตตนนักธรมโพนอรรเาสโนอาคูปัญจสิุเจวติมุรุสุวิยา ยระุภิราจุภีโมทมานาพิการมุงพิปุนาสมิติวนังอัถคูณภาษานาคาเวสาสหาตัชกากะราสตระอาคุปายาคาสหยาจุภิมายามุนาทัตตาราถาอาคูนาคายัชนิโนเอราวัณโอมหานโคสุปะคะสมาติวนังยัตเยนะคาราชัยสาสาหารันติทิพาทิขาปะคีวิจุตจัจขูเวหายัตเตมันวันวัชตาปตาจิตรัสปนาอิติเตสานามัยพะยันตฐานนาคาราชานณมาสิสุปนตโตเขีมะมะกาสิพุโธเสนะหาหิ วจาริภวะไหยันตานะคะสุปนาชรานักการสุภุตานชิตาวัจนหาเทนะสมุตทาสุราสิตาพาตโรวัสวัเสเตอิทิมัตโตยสังสินอการะกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคาสาวีปจิตติสุติจจะปาราโทนมุจิสหสตันจารริสปัตตานัาสเพเวโรจนามกาสันในจตวพระเด็งเสนารังหัวปะทมุปาขมุงสมยโยธานิพันตันเตพิภูนาสมิตริงวนาเอโรจพอโปจเทวารปฐวีจัเตโชวายุตตาขมุงวรุณาสหะ กรุณาวรุณาเทวาโสโมใจยะสัสสะสหามิตากรุณากายตาอากูเทวายิสสินโอตัสเตเตชิตากายสปเนานตตะวันนิโมอิติมันโตชุติมันโตวะนัมันโตยะสันสิโนมุตตะนาพิตรมุงพิตรนังสุนิติวะนังเว็นทูจัตเทวาสารีจัตเตโชวายุเว็นทูจัตเทวาสารีจัต อามาจาเวยกอจารย์่สุปนิสัตทวาจมาคูปุระกิตาปุรชุรยัสุปนิสาเทวาสุนิยมาคปุระกิตานัตานิปุระกิตวาอคุมัตถวรลกาวสุนาวสุเสตุสักโปะคาปุเรทัตโถทเเตสัสสะทกายสเพนะนตะวันนิโนอิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันติโนมทัมนาิกมุพิกนาสมนติวนาอธาภูสาภูเทวาชรมาสิคาริวาเจ้าะการะโรชาชะโมาปุพานิพาสีโนปรุณาสหะธรรมจาิราน ท่าเสตเตชัสทากายัสเพนนาณตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันตะวันโตยศสิโนโมทัมนาพิตรามโมมิตุนาสุวิติงวะนังสมานามนุสสะสมะนามาณมหาสมานามนุสสะมนุสตะมากินทาปุจจุศิกาอาคูอาคูมโนปุจจุศิกาอาถาคุรโยเทวายเจจารุหตวาสิโนปรักขามหาปรักขาอาคูเทวายสัศสิโนท่าเสตเตสัสทะกายัสเพนะนัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันตะวันโตยศสิโนโมทัมมานาพิตรามโมมิตุนาสุวิติงวะนัง สุคากรรมหาอรุณาอาคูเวคขณาสาสหโอทาตคัญญหาปามุขาอาคูเทวาวิจักพนาสทามัตตาหาราคาชานิสกาจจยะสังสีมณฑะยังอาคาปัจจุนโยทิสัพพิวสติทัศเสรษฐ์เทศสทายาสเพนะตะวันนิโนที่มันโตชิติมันโตวันนั้มันโตยะสังสิโนโมทามานาพิตามโมพิผุนาสิมิติงวะนาเขมิยานสิตายามากาตะกาเจยะสังสิโนสัมพิตรกาละมัตเสทายโชตินามาจัอาสาวานิมมาราติโนอาคูสาธาคูปะรนิมิตาทัศเสรษฐ์เทศสทายาสเพนะตะวันนิโน อิท mm ิม hmm. ต mm ัวชี้ติมตวนั่นอิมตัวยสัสินโนมุทธมนาพิกามมุพิปุนาสัมมิติงวนังสัตเทสแเทวานิคายาสัเพนะนัตตะวานิโนนามันวเยนะอาการถึงเยจันเยสาตทิสาสหปวุทธชาตินมัขีลังโอคัตินมนาโอคัตินนามนาสวังทักเขมโอคะตารานาคังชาติวสิตาสตังสะพรามาปรมาตัจักรปุตตะอิทิมตัวสหัสนะขุมารูติโสสะจะโสปาคัสมิติงวนาสหัสพรามโนสหัสพรมโนกาณมหาพรมาติทิปัต ปฏิอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยัสังสีโสตเสถาอิสระอาคุปเจกัสวัตติโนเตสันตมชิตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสมเทกันเตสิงเทเทเวสพรมะเคมารเสนาพิกานมิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถากันนาหถะพันธัตถาราเคนะพธรรมทุโภสมันตาปริมาเวพันธัตาพันธมธรุโภสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตถาโกจีนะอิติตถามหาเสนาภิศาเสนาอภิสัยยปันิณาธรรมาหจารสารังกาตวานา เขระวังยะถาภวุสโกเมโคตะนัยันตัสวิชโกตถาโสภิทาวัติสังขุโตอสิยังวสีตันจะสพังพิญญาเยาวะคิเตวานะจักภูมาตัดตัวอมตะชิตสถาสาวกเกศชนะเตปาระเสนาพิกันตาเตวิชานตตาพิขบูเตจักตักภมะการุสตวะพุทธัสสะสนาวิตราเกหิปการมงเนสังโรมณปิเฉยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายะสันสิโนมุตันติสัพุเตหิสาวกตเตชะเมสุตตาติหมวดที่หกธรรมวจักปะปะวัตตนสุเอวเมสุตังเอกัง สมัยย pues ังพระขาวาสัพพารานิสิยังวิหารติสิบปัตเนนิคัตย์ตารโขพระขาวาจวักิเยอามันเตสิเทวเมพิคเวอันตับปัชชิตเจนะเสวิเทพายโยใจยังการมสุการมัสุขานิการนิโยโคลฮิโต้ค่ะโมโพทุชนิโกนนริโยนัสสังหิโตโยจายังอัตตฟิมมาคาฐานุโยโคทุโคอนาริโยนัสสันหิโตเอเตเตพิคเวอุโภอันเตอนุปปัมมะมชิมาปฏิปทาทัตถาคาเตนาพิสัมพุทธาจักขุกรณียานักกรณีอุปัสสนายะปิญญาญาสัมพุทญานิพานญาสังวัตตต กัตตา玛จัสมาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเทนะพิสัมพุทธาจักขุกรณียะนักกรณีอุปสมนายะพิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายยะเมวะอินลุโยทังคิโกมโคสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตุสัมมาชีโวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโผสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเทนะพิสัมพุทธาจักขุกรณียะนักกรณีอุปสมายะอินพิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติอีกทางโผลปานพิ ชาติปีทุกขาชาราปีทุขาบาราณมปีทุขาสังคิส <için> <inga> ังสขปริเทรวะทุกขโทมานสุปยาสเปีท <ogene> ุขาอปิเยหิสัพโยโคทุกโขปิยหิวิสโยโคทุกโขยังติดฉันรับปฏิตัมติทุกขังสังขิตเตนะปจุปทานขันธาทุกขาอีทางโขปานะพิคเวทุกขาสมุทัยโยริยสัจจังญาัาตันนหาโพนุภวิกานติราคะสหคตาตัตระรัตราพินพิมีเสยยัติทางอมตตันหากาตตันหาพระวัตันหาวิภวตันหาอีทางโขปานะ ทุกข์ขันิโรธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสาวิรานิเคราะโรโทจาโคปฏินิสัคโภมุตติอนารโยอิทังโขปานภิคเวทุกข์นิโรธาทานิปฏิปทาริยสัจจังอายะเมวะาริโยทังทิโกมะโคเสยตถีตังสัมมาทิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาสัมมาสำมากรรมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังโขอริยะอิทังทุกขังอริยสัจจัง มีพี่ขาเวปเพนุสุเตสุทมในสุดจักหุุปาธิยานังปาทิปัญญาทปาทิวิชาทปาทิอาโลโกปาทิตังโคปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาติเมิเมปิญญายันติเมพี่ขาวเวโปเพนุสสุเตสุรมเมสุดจักหุุ่ปาทิยานังุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาทปาทิอาโลกปาทิตังโคปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาติเมิเมพิกขวเวปเพอนุสสุเตสุรมเมสุจับหงุ่ิ อีกทางทุกขะสมุทยโยริยะสัจจังติเมทิพเวปบเพนุสเตสุตัมเมสุจักขุตปาทิยานังตปาทิปัญญาตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกตปาทิตังขปนิทางทุกขะสมุทยยริยะสัจจังปะหินันติเมิเวปเพนสุเสุรัมเมสุจักขงุตปาทิยานังตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาตปาทิอโลโกตปาทิตังขปัญิทัง อีกทางทุกขที <wir> <si> es, ่โรธอริยสัจจันจะมีิเวปุเพนุสุเตสุตเมสุจักโหนตปาที่าหังตปาทีปัญญาตปาที่วิชาุตปาที่อาโรโกตปาที่ตังโผลนิยังทุกขะนิโรธโอริยสัจจันพระสัจจการจะมีิเวบุเพนุสุเตสุตเมสุจักโหนตาที่านังตปาที่ปัญญาตถาวิชาตปาที่อาโรโกตปาทีตังบผลนิยังทุกขะทุกขะนิโรธโอริยสัจจัน

อุทปาธิวิชาวปอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตางสุปนิทังทุกขัดนิโรงธรรมไม่มีปฏิปทาริสัจจังอริสัจจังภาวิตันติเมพิขเวบุเพนุนิสุเตสุทำในสุจักขุอุทปาธิยาณาอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวปอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิดาวัจจิวันจะเมทิพิขเวอิเมสุจตูโสริยสัจเจสุเอวันติปุริปตังทวัตสาการายะถาภูตังยะนัสสนังนัสุวิสุตาโอหสิเนวัตตาวาหังพิขเวสะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะสมณะพ สัพพะมะเกสัสมณพรามณียาประชายาสเทวมนุสัยะอนุตตะรังสัมมาสัมโพธินพิสัมพุทโธปัญจยานสิงยัตโตจักขมในพิขเวอิเมสุตตอสุริยสัจเจตุเอวันติบริวตตังทวัตสักกายะเนธาภูตังยันัทสนาสุวิสุทธะอโหสิอัถะหังพิขเวสเทวเกโรเกสัมมาเกสัพระมะเกสัสมณพรามณียาประชายาสเทวมนุสัยะอนุตตะรังสัมมาสัมโพธินพิสัมพุทโธปัญจยานสิงยัตโตจักขมในพิขเวอิเมสุตสุอริยสัจจเุเอวันติบริววตทยสักกะาารัยนจเปนะ ยานันจะปันนาเมทัศนะอุทตปาธิอก <Yeah, S 2> ุปปานเมวุโมติอายะมันทิมาชาตินัตถิทานีิปุรณะภะโวติอิทัมวโวจาพระขาวพระขาวอัตตมานาปจัวคียาพิโุอพระขาวตัวกัสพาสิตังพินันทุงอิมาสมิจาปานนเวยายากรรณสัมมิงพันญะมันอายยะสมุตุโกนทังยัสสาวิรชางวีตมารางรรมจักผงอุทตปาธิยังกิจจิสมุทยาธรรมสัมพันตานิโรธธรรมมันติพระวจิเตจักพิะขาวตาทำมาจักธรรมจักเกพรมาเทวาสัตมุสาเวสุนง เอตัมพะขาวตาภารานิสิยังอิสิปตนิเนนิคไทยยะมุตตระธรรมะจักการปวัตติตังอ <mel> ัปวัตติยังสมานเนวะพรหมเนนวะเทเวเนวะมารณ์เนวะพรมนัยวะเกณฑีวะโลกัสสินิปีพุมานังเทวานังสัตตังสัตตะวาจาตุมหาราชกาเทวัสุตมสาเวสุงจาตุมหาราชกานังเทวานังสัตตังสัตตะวาตาวติงสาเทวัสทุตมสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสัตตะวายามาเทวัสทุตมสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสัตตะวา ปุสิตา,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 าเทวัสัรรมุสาเวสูงปุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมารตีเทวัสัรรมุสาเวสูงนิมารตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมิตวสวัตีเทวัสัรรมุสาเวสีปรงนิมิตวสวัตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาริมกายิกาเทวัสัรรมุสาเวสูงเอตังปะขาวตาภารานิสียังอิสิปตานิมิฆาทะเยนตตรังธรรมจักการประวัติุตตาอภวัติยังขุมานีนวาพรหมานีนวาเทเวนวามารีนวาพรหมุนาวากีนาจิวาโลกาสเมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมหะเตนะยาวะพระมัโลกาสัทโธอภุดคัตสัทโธอภุดคันติอายัญจธาสัสหัสสีโลกาธาตุสังคกัมปิสัมปะกันติสัมปะเวทิอัปปามานุจจะโอราโรโอภาโสโลกคปาตุระหงสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทธโคภะคาวะภะคาวะอุทานังอุทานิสีัญญาสีวัฏปูโกนทันโยัญญาสีวัฏปูโกนทันโยติอิติหังอัญญสมโตโกนทันยัสะ อัญญาโคนธัรมูเทวนามะอโหสีตีบทที่เพุทธานุสติบทที่แธรรมานุสติบทที่เสังฆานุสติบทที ang ang so, ่ส um ิบจีดามิณีปียามันตมบทที่11สักกตวาสวดพร้อมกันทั้งหมด3จบจบที่1อิติปิโสภุทโธร่างสมาสัมพุทโธวิชาจรณญสัมปัธาธาธนาาธโนสุกโตโลกัวิทูนุตระปุริสาธรรมสาราทิสัทธาเทวมุนสานังพุทโธพคทโธตีสวาขาโตัวพุทโธตาจำโมสันติ สันทิิโกอการิโกเอปัสิโกโอปนัคยิโกปะจัตตังเวทิสะโภวินุหิติสุปฏิปันโนพระขาวโตสาวกขสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขาวโตสาวกขสังโฆยายะปฏิปันโนพระขาวโตสาวกขสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระขาวโตสาวกขสังโฆยะทิทางจตาริปุริสัยภานิอัตตาปุริสัปุภาาเอสาวะขะสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกะสันติ จินดามณีปยังมันตังยะสังาสังโปนอุปสรนติสิเนหามาตาปิตาว่าโอระหังปโพตัญจามมหาราชาตะวันมงคลสันโตโนทีปังกเรสเทวสุโศเสธีกินจีเทวเยสโกปัชัาทัศนิกินเนวัตตาปิยังกันตังสาลีปุโตพระวันตุเมสิทิลาพังชนะเยมณนีจินดาปียังจาทานางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักตะวาพุทธรัตนาโอสตถังออตมะวราหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตชะนัสุนินานสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวุปผสเมนตุเตสกัตถวาธรรมรัตนาโอสัตถาอุตมะวราปาริราหุปผาเสมนาธรรมเตเชัยนัสนทินานาสันตุปะทวาสัพยเมียาวุปผสเมนตุเตสกัตถวาสังฆรัตนาโอสัตถาอุตมะงวะรังอาหุนนยังปาหุนนยังสักเตชนัสนทินานาสันตุปะทวาสัพเพโรคาวุปผสเมนตุเตจบที่สองอิติปิโสพะขาวารังสมาสัมพุทโววิชาจจรณญสัมปันโนสุขโตโลกวิถุนุตโโรปุริสาธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธวะขาวาติสวากาโตพขาวตาธมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญญิโกปัจจต่างเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนพขาวโตสาวกะสังโฆโอชุปฏิปันโนพขาวโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนพขาวโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพขาวโตสาวกะสังโฆญาทิทางจตารีปุริสายุพาณีอัตถาปุริสับุคคลาเอถาพขาวโตสาวกะสังโฆ อาหูายโยบาหูายโยทักขิายโยอันชฉลีกรณนิโยอนุตตรังคุญญักเขตงกลงโลกะสันติจินดามณีปิยังมันตังยัสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหามาตาปิตาวาอุระหังปะโพตันจามหาราชวังตับอังมังโุสันโตโนทิปันเกรเทโวสุปเสติกินจิเทโวเยสกุปัจฉันทสุมิงกินเนวัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตพะวันตุเมสิทิลาภังชนะนเยมณีจินดาปิยังจ่าทานังสัพเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สัคตะวาพุทธรัตนังอุตตังอุตมะวราหิตังเทวมนุษย์นังพุทธเตชะนั้นสุินานาสันตุปัตตะวะสัเพทุขาบุปัสสเมนตุเตสัคตะวาธรรมรัตนังอุตตังอุตมะวราปาริราหุปัสสะมณะธรรมเตชะนั้นสุินานาสันตุปัตตะวะสัเพไมยาบุปัสสเมนตุเตสัคตะวาสังฆรัตนังอุตตังอุตมะวะรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตชะนั้นสุินานาสันตุปัตตะวะสัเพโรคาบุปัสสเมนตุเตจบที่สาม อิติปิโสปะคะวาอระหังสมาสมุทโววิชาจารณนสัมปันโนสุขตโตโลภวิทูอนตโตโรปุริสัทธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุษยสานังพุทโธปะคะวาติสวากขาโตปะคะวตาธมโมสันติติโกอกาลิโกเอปัสสิโกโอปะณียิโกปัจัตตังเวริตโผวิญยูหีติสุปฏิปันโนปะคะวโตสาวะกะสังโฆอุจุปฏิปันโนปะคะวโตสาวะกะสังโฆยายาปฏิปันโนปะคะวโตสาวะกะสังโฆ สามีเจ็บปิติปันโนภระขาววโตสาวกขสังโฆยาทิทางจัตารีปุริสายุพานิอัตตาปุริสักบุคดาเอสาวกขววโตสาวกขสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชลีกรัณีโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสานติจินดามณีปียามันตังยะสังชาสังโฆนาัปปสันติสเนหังมาตาปิตวะโอราปโปตันจามหาราชาตะวงมังโปสันตุโนทิปันกะเรเทโวสุโปเสธีกินจิเทโวเยสัคโกปัจฌาทัสมิงกินเนวัตตาปิยัง กัรตัางสาลีปุตตภววันตุเมศที่ลาพังชนานัยยมณีจิญญาปิจัดปิยังท่นังจะท่นังพะสเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธารตนาโอสถทางอุตมมาวรางเหตตังเทวัฒนุศานามพุทธเตชะนัสสนินานัสันตุปตะทวารสเพทุกขาบุปผาสมเณรทุเตสกัตตวาธรรมารตนาโอสถทางอุตมมาวรางปาริรางหูปัมมนาธรรมเตชะนัสสนินานัสันตุปตะทวาสเพชพิยาบุปผาสมเณรทุเต สกัตตวาสังฆรัตนะโอสถังอุตมังวะรังอหุนนยังปางหุนนยังสังฆเทเชนสุทินานสันตุปทวาสเพโรคาบุปเสเมนตุเตบทที่สิบสองชินาพันชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจรสภารสังเยปิวิสุนาราสภาตันหังการัทยพุทธาทวิสตินายกัสเพปฏิตาไมหังมัตเกเตมุสรา สีเสบัติจตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจะเนสังโฆบัติจโตไมหังอุเรสักภคุณากัลโรหาทะเยเมรุทโธสาหริปุตโตจตักขิเนปนทันโยปิเทภาคัสมิงโมคะลานโนจะวามะเกทักขิเนสาวะเนไมหังอาสงนันทราหงโรกัสโปจะมหานามูพาสงวามัสุตกเกเกสัตโตปิเทภาคัสมิงุริโยวะปะพังกัลโรนิสิโนสริสัมปันโนโสพิโตมติปุงขะโวกุมารกัสโปเทโรเมหสิจิตวาทโกโสมไมหังวัฒเนนิจัมปฏิทาสิคุณากัลโรปุนโนอาคุรินสวรี เถราปัญจอมีชาตานารเตเถระการมามาเถสาสิติมหาเถระวิชิตวิชิตาชินาสาวกกาเอเตสิติมหาเถระชิตวันโตชินรสสะชรันตาเศรษฐเชนะาขมังเคศุสังตารัตนังปุรุตอาสิทัคเนเมตตาสุตะการทัชชากามปัจจโตอาสิราตานังปุรุตอาสิทัคเนเมตตาสุตะการทัชชากามปัจจโตอาสิวาเมอคุลิมาลักังขันธมรัปปริตันจะอรตานปิยะสุตะการอาคาเสชชินาอาสิเสสาปการสังหิตาชินานานาวรสังหิตาสุปการะลังคตา ว่าตาปิตาที่สัญชาตาภัยราชตุปัทวาเสสสาวินายังยันตุอนาตอนันตชินาเตชะสาวัตโตเมสกิตเจนะสัตตาสัมพุทธะปัญเระชินาปัชระมาชมีวิหารันตามาหินตะเลสัาปาริถุมัสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวัมนตุสุกิตตสุรโคชินานุภาเวนะชตุปัทโวตัมานุภาเวนัชตาริสังโฆสังขานุภาเวนัชตังกะรายโยสัตตานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญเรติ บทที่13บสามความขมหาการความของสหสมาพินธ์มิจสาพุทันตังคาริเมคารังอุทิ่ตะโพลัสเสถนารังทานาทิธรรมวิธินาชิตะวัมุนินโทตันเตชิสาะพระวัตรตเทศยามังคะรานีมาราติเรกัมภิยุทธิตาสภารันตีพรังปนาราลบรัมมหาไัยยะขังขันตีสุตันตวิธินาชิตะวัมุนินโทตันเตชิสาะพระวัตรตเทศยามังคะรานี นาราคีรินขชาวรังอธิมาตพตังทาวัคีสัตสุวินิวาสุทารุนันตังเมตตังทุเสกัวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชศาพระวัตุเตชัยมังคลานีอุกิตักข้าขามติหาถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปตังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชศาพระวัตุเตชัยมังคลานีกตวานักกะธมุตรังอิวะค้าพนิยาจิตใจยะทุกขัตจานังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชสาะพวัตุเตชยมังคลานีสาจจังวิหายามติสเรวัตเกตุงวาตาปิโรปิตมะนาอจือันตะภูตามปัญญาปฏิปัชริโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาะพวัตุเตชยมังครลานีนันโทปนันทพุชักขัวิพุทธามหิทิงปุเตนะเถระพุชเคนาตมาปยันโตอิทูปเทสวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาะพวัตุเตชยมังคลานีทูขาหาจิถิพุชเคนาสุทธาหาถังพรหมมุสุทพิชิติพานัง ยานาคเทนะวิชินาชิตตะวันมุนินโทตันเตสสะพระวัตุเตชะยมังคลานีเอตาปิพุทธยมังคลาอัตถาคาถาโยวจันโนทินาทิเนศรเตมทันตีหิตตะวานนาเนตาวิพิธานิจุปปัทวานีโมขังสุขังอธิฆาไมยยานโรสปัญโยมหาการุริโกนาโถหิตายะสภพปารินาปเรนตวะปรมีสภพปันโตุสภโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะาสุลตเตชยมังคลังเชยันโตโพธิยาโมเรสัจยานันตวัตโนเอวังตะวังมิชโยโห์ ชยสุเชยมังคะเลอปราชิตาบาลังเกสิเสมุทภวิโปคะเลอภิสัยเกสัพพะพุทธานะอคตปตุกโมทาติสุนักขตังสุปสุนักขตังสุมังคะรางสุปภะไพตังสุหุติตังสุขโนจัมสุขโนสุมมุ่งหุตโตจัตสิยธรรมปรมจาริสุประเทศขินักายะกรมาวาจกรรมาประเทศขินังประเทศขินังมโนกรรมาประเทศขเตประเทศขีนนาประเทศขินาณิปตะวานนาละพันตเถพระทักขินเนธวัตตุสัพพมังคะรังราขันตุสัพพเทวตาสัพพะสัมพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีพระวันตุเต พรวัตุสัพพมังฆาังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานภาเวนะสตาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังฆารังรักขันตุสัพ,พเทวตาสัพพะสังฆานภาเว,าวนะสตาโสตีพระวันตุเตบทที่สิพพปฏิทานะขาถ่ายยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปขเรบทที่เรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนพวันตุพระวันเตปูชิตาโดถิงกรันเตทวิหารบาราาาันทเรเถราจัชานาวกากาจพิโคสารามิกาธานปฏิ อบัสกากาคามาจากเทสานิเขมาจากอบิสราสัมปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลับผู้ชายเยปิอันทฑสัมภระวสังเสสิชชาตาตัวบาติกานิยานิกันตรมาวรรัตติจเตสเพปิทุกขสกปรนตัสังขยังท้าตุวิรังสตังตมุทมัทธราจับุคราสังโฆโหตุวสมมโควะอัตธายาจะเหตายะจะอัมเหรขัดตุสัตตมุสสเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปาปนียามัทธรรมเนวยะปเวทิเตปัสสนาโหนตัวสเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทาราคเวสันโตกาเรเทโวสภาวะสตุ บทที่ภาวยสัตตานาสัมิทางเมตุเมทนีมาตาปิตาจะอัตตรัชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทมเมนะจะราชาโนปัชังรักขันตุสัพพทาบทที่15เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจจนิทุกขาพยาปัตตาจจนิพยาโสกปัตตาจจนิโสกหุนตุสัพเพปิปายโนเอตาวตาจะอัเห็นิสัพพตามุยนสัมปทาง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมมสิทธิยาธานาคตันตุสัจทยาเสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรุตาหอนตุฆาจันตุเทวตาฆตาสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานาเจเตเชนรักขังพัทมิสัพพโสบทที่16สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุตีหอนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุตีหอนตุนิรันตรัง โตุสพังสุมาคังคลังรักขันตุสพเทวตาสัพภาพสังขานุภาเวนะโสธีหงตุนิรันตรงังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยาปบทสวดมนต์พระสวดพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาววนิพาบุตรนาศและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอน,อนุโมทนานในการสวดสัทยายมนต์และทรรมานเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไร้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงทั้งที่สามสิงที่สร้างขึ้นรวมไปถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันขอให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทอญ ด้วยนุภาพด้วยบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอนอมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญน,นี้จงจงส่งเธอผู้มีจิตศรทัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อประสาทและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาและเจริญรุ่งจพทั้ง4คือ อายุวันนัสุขภาพระาเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสิทธิทุกทา่าน <c oughs> <c oughs>